ด้วยงบประมาณหลายร้อยล้านบาทที่กระทรวงศึกษาธิการได้จัดสรรในการพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้สามารถดำเนินการพัฒนาตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยมีหน่วยงานทางการศึกษาทุกสังกัดของกระทรวงศึกษาธิการในพื้นที่เป็นผู้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ดังกล่าวร่วมกัน สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง ในฐานะหน่วยประสานนโยบายและกำกับดูแลการทำงานของทุกภาคส่วน ตระหนักถึงความสำคัญในการเชื่อมโยงภารกิจงานของทุกสังกัด อีกทั้งผลสำเร็จของงาน ให้สามารถบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ให้เกิดการทับซ้อนในภารกิจงาน และเอื้อประโยชน์สูงสุดซึ่งกันและกัน อีกทั้งข้อจำกัดหลายด้านในการทำงานของหน่วยงานทางการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ อาทิ เหตุการณ์ความไม่สงบ การขาดแคลนบุคลากร ปัญหาการศึกษาซ้ำซ้อน ตลอดจนปัญหาอื่นๆที่มีอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ การทำงานเป็นเครือข่ายจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะการอาศัยศักยภาพของกันและกัน จะช่วยลดข้อจำกัดและปัญหาต่างๆในการทำงานได้เป็นอย่างดี การดำเนินงานที่ผ่านมา สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง ได้ดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญของกระทรวงศึกษาธิการ และตอบโจทย์ยุทธศาสตร์การพัฒนาการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ อาทิ ด้านการพัฒนาคุณภาพการศึกษาเช่น โครงการพัฒนาคุณภาพครูภาษาไทย ภาษาจีน โครงการทดสอบภาษาอาเซียน โครงการมหกรรมวิชาการ และการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำการพัฒนาด้านอิสลามศึกษาเช่น โครงการพัฒนาระบบอิสลามศึกษา โดยจัดสอบเทียบความรู้และประสบการณ์อิสลามระดับตอนต้น ตอนกลาง ตอนปลาย สำหรับประชาชน สอบวัดความรู้อิสลามศึกษา ไอเน็ต วิเคราะห์ผลการสอบ ไอเน็ต โครงการพัฒนาครู ผู้บริหารโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม สถาบันศึกษาปอเนาะ ศูนย์ตาดีกาเข้าศึกษาต่อ ปบัณฑิตบริหาร และปบัณฑิตวิชาชีพครู โครงการพัฒนาหลักสูตรอิสลามศึกษาสำหรับศูนย์ตาดีกา และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานโดยผ่านโครงการจัดทำวารสารเกาะรั้วการศึกษาชายแดนใต้ สำหรับปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกจากจะสานต่องานเดิมที่ได้เริ่มไว้แล้ว ก็จะดำเนินโครงการใหม่เพิ่มเติมคือ โครงการพัฒนาการเรียนรู้สันติศึกษา โครงการประวัติศาสตร์ท้องถิ่นชายแดนใต้ โครงการพัฒนารูปแบบการใช้อักษรมาลายูยาวีในจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่อาเซียน สำนักงานศึกษาธิการภาค สิบสอง มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมขับเคลื่อนงานอย่างเป็นเอกภาพ เพื่อพัฒนาการศึกษาในพื้นที่ให้มีคุณภาพ เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด เราหวังเพียงว่า ความสำเร็จดังกล่าว จะช่วยสร้างให้เด็กและเยาวชน เป็นกำลังสำคัญในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ คู่คุณธรรมและอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขต่อไป